สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำ หน่อไม้ผัดไข่นะคะ เป็นหน่อไม้ที่พี่อ้อยสั่ง มาทางกลุ่มนะคะ ที่อยู่ใน Facebook เนาะ พี่อ้อยใส่น้ำมันไว้แล้วนะคะ พี่อ้อยใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ วันนี้ใช้ของโอลีนนะ พี่อ้อยจะลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะมีของโอลีน มีของคิงนะคะ แล้วก็ของมรกตนะคะ หลายอย่างที่พี่อ้อยจะลองซื้อมาใช้เนาะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าน้ำมันรำข้าวตัวไหนจะโอเค อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะ ที่พี่อ้อยฉีกแล้วก็ต้มเอาไว้แล้วนะคะ จะไม่ผัดหมดนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยทานคนเดียว พี่อ้อยจะใส่ไข่นะคะ แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวาน ใส่กระเทียมเลยค่ะ พี่อ้อยใช้กระเทียมโทนนะคะที่บ้าน ที่จริงถ้าคนที่ไม่เป็นเบาหวานเขาก็จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บเนาะอันนี้พี่อ้อย ทาน น้ำตาลปี๊บ ได้ไม่มากนะคะ จะใช้ ทานได้น้อย ถ้าใส่นิดหน่อยอะได้นะคะ แต่วันนี้ไม่ใส่เพราะว่าพอดีเมื่อเช้าเจาะ <laughs> วัดค่าน้ำตาลนะคะ เผอิญวันนี้ขึ้น น้ำตาลขึ้นมาอีก4จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจาะ ก็เลยวันนี้จะงดหวานเนาะ ก็ทานเป็นน้ำตาลอีกัวแทน เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ น้ำตาลหญ้าหวานจะใส่ ลงไปผัดได้เนาะ มีเสียงปั๊มดังนะคะ ขอโทษนะ ใส่ซอสนะคะ ซอสปรุงรส พี่อ้อยจะใส่เกลือนิดนึงเนาะ ใส่ไม่เยอะนะคะ นิดเดียว ซุปผงเห็ดหอมนะคะ 1ช้อน หลงอันนี้ ก็จะใส่แค่ซองเดียวดูก่อนนะคะว่าหวานไหมถ้าหวานพี่อ้อยจะใช้ซองเดียวเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่า1ซองให้ความหวานเท่ากับ2ช้อน 2ช้อนชานะคะ2ช้อนชาหรือ1ช้อนโต๊ะ ลองดูก่อน ไม่หวานนะคะ เพราะจริงๆตัวนี้ต้องให้เขาออกหวาน แล้วก็อ่อนเค็มนิดนึงขอเติมเค็มอีกนิดนึงนะคะ ใส่เกลือปลายช้อนนะ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บจะอร่อย นะคะก็จะหอม ใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานเนาะ <coughs> ใส่ไข่นะคะ หลุดมือ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ หน่อไม้นี่เป็นจากชาวบ้านเนาะที่เขา ทำเยอะๆนะคะแล้วช่วงเนี้ย เขาออกไปขายตลาดไม่ได้นะคะออกไปขายที่ตลาดไม่ได้เขาก็เอามาขายออนไลน์นะคะ แล้วก็เลย ในกลุ่มที่รู้จักกันหรือว่าพี่อ้อยเข้าไปหานะพี่อ้อยเข้าไปหาในเฟซบุ๊ก เจอพอดีเจอพี่อ้อยก็ รีบกดติดตามเลยนะคะแล้วก็สั่งมาของน้องขายถูกมากๆเลยนะคะน้องขายกิโลละ17 บาทเอง นะคะหน่อไม้เจ้านี้กิโลละ17 บาท นะคะค่าส่งก็ คิดไปต่างหากนะคะ แต่พี่อ้อยจำไม่ได้แล้วว่าค่าส่งเท่าไหร่แต่ว่าไม่แพงนะคะพี่อ้อยสั่งมาหลายอย่างเนาะ สั่งตัวหน่อไม้เนี่ยสั่งมา4กิโลนะคะแล้วก็ยังมีหน่อไม้ดองอีก เสร็จแล้วค่ะผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะผัดง่ายๆนะคะอร่อยอร่อยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พิมพ์ทักทายใต้คลิปนะคะแล้วก็พี่อ้อยก็จะกลับ ไปหาน้องๆทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะช่องไฮซีนะคะขอบคุณค่ะ